แผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า เป็นแผนที่จัดทำขึ้นให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสหกรณ์ตามแนวทางการพัฒนา เพื่อให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักการวิธีการและอุดมการณ์สหกรณ์ ซึ่งเป็นคุณค่าที่สำคัญที่สุดและเป็นจุดแข็งของสหกรณ์ การพัฒนาขบวนการสหกรณ์ตามแผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ ห้า เป็นการขับเคลื่อนสหกรณ์ท่ามกลางความท้าทายของปัญหา เพื่อให้สหกรณ์มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน จึงได้กำหนดวิสัยทัศน์คือ สหกรณ์เข้มแข็งและเป็นองค์กรสมรรถนะสูงด้วยเทคโนโลยี เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก มีพันธกิจเพื่อเสริมสร้างศักยภาพการบริหารจัดการสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพสูง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสหกรณ์และชุมชนให้มีความมั่นคง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลพบุรี ได้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ เพื่อให้สหกรณ์ได้นำไปใช้ประโยชน์ในการจัดทำแผนกลยุทธ์ หรือแผนงานของสหกรณ์ในการกำหนดเป้าหมายและทิศทางการพัฒนาสหกรณ์ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยได้กำหนดยุทธศาสตร์ไว้ หก ข้อ เช่น การพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการในสหกรณ์ ส่งเสริมการขับเคลื่อนองค์กร การสร้างธรรมาภิบาล การปรับโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสหกรณ์ จำนวนสหกรณ์ที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลพบุรีมีจำนวนรวมทั้งสิ้น หกสิบเก้า แห่ง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า ตามแนวทางดังนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์ทำความเข้าใจแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า สอง ถ่ายทอดแผนพัฒนาการสหกรณ์และสร้างการรับรู้ให้บุคลากรของหน่วยงาน สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สาม ทบทวนปรับปรุงแผนพัฒนาและยกระดับความเข้มแข็งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดลพบุรีตามที่ได้จัดทำไว้แล้ว
สี่ ส่งเสริมให้สหกรณ์ใช้แผนกลยุทธ์ของสหกรณ์มาขับเคลื่อน ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ ห้า
ห้า สร้างความเข้าใจและเผยแพร่ผลการจัดชั้นความเข้มแข็งของสหกรณ์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินกิจการ หก ขับเคลื่อนจรรยาบรรณสำหรับกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์เพื่อสร้างธรรมาภิบาลในสหกรณ์ เจ็ด คัดเลือกสหกรณ์ที่มีสมรรถนะสูง หรือเน้นใช้เทคโนโลยีเข้ามาให้บริการสมาชิก ส่งผลให้สหกรณ์มีรายได้ปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับข้อมูลของปีบัญชีที่ผ่านมา เพื่อให้เป็นสหกรณ์ต้นแบบในระดับจังหวัด และให้เป็นตัวอย่างสหกรณ์ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสหกรณ์อื่น ผลการขับเคลื่อนแผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ ห้า สามารถส่งเสริมให้สหกรณ์นำไปกำหนดเป้าหมาย และทิศทางในการพัฒนาสหกรณ์ได้อย่างเป็นรูปธรรม ดำเนินงานตามแนวทางให้เกิดผลสำเร็จ ในภายหน้าสหกรณ์จะเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็ง สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นที่พึ่งให้แก่สมาชิกได้อย่างแท้จริง